องค์อาองค์พระสัมมา พระศาสดา เนืองเกล้า ก้มกราบบังคมพระพุทธเจ้า ทุกคำและเช้า เฝ้า บูชา จิตเบิกบานทานน้ำใจที่ไหลรินหลัง ผู้ฟังท่านมีจิตคิดเมตตา มีน้ำใจ พร้อมให้เงินตราส่งมาค้ำจุนรวมบุญเผยแผ่ธรรม เอ่ยชื่น น้ำคำแสงเทียนเสียงธรรมน้อมนำธรรมสู่ชน เอ่ยชื่น ดวงกมลเถิดองค์พระทศพลไว้เหนือเกล้าเอ่ย แสงเทียนเสียงธรรม แสงสาดส่องไตรภพบรรจบล่า เทียนบูชาสรณะพระธรรมขันธ์ เสียงทิพย์แห่งพุทธ อภิวัน ธรรมคงมั่นสถิตไว้ในใจเรา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ท่านรับฟังอยู่นี้คือรายการแสงเทียนเสียงธรรมออกอากาศอยู่ทางสถานีวิทยุ พลมสองความถี่เก้าหกสามนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้าสามสิบ ถึง ยี่สิบนาฬิกา วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ท่านผู้ฟังจะรับฟังได้อีกคลื่นหนึ่งที่สถานีวิทยุรอดอคลื่นเจ็ดสี่เจ็ด ในเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันจันทร์ถึงวันศุกร์เช่นเดียวกัน วันนี้ขอนำเสนอท่านผู้ฟังด้วย อาทิตย์อัสดงของพระไพศาลวิสาโลค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการขอซีดี ที่ออกอากาศแล้วนี้ไปฟังทบทวนกรุณาสั่งจองมาได้ที่เพ็ญศรีอินทรทัศน์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด มิได้มีการซื้อขายนะคะ ขอมอบให้กับผู้ที่ร่วมเผยแผ่ธรรมตามกำลังศรัทธาค่ะ ผู้จัดทำรายการขอขอบพระคุณ คุณวิธัญญาภัทรวิมลพร ผู้ที่ได้กรุณามอบหนังสือธรรมะดีๆ ให้รายการมาเผยแผ่โดยตลอดนะคะ โอกาสนี้ขอเชิญติดตามรับฟังอาทิตย์อัสดงของพระไพศาลวิสาโลค่ะ ก่อนอื่นก็จะให้ท่านผู้ฟังได้ฟังคำปรารภของผู้เขียนก่อนนะคะ เราทุกคนเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ฉายแสง บ้างก็เพิ่งพ้นขอบฟ้า บ้างก็อยู่กลางฟ้า และบ้างก็กำลังคล้อยต่ำ แต่ไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนก็ตาม ในที่สุดก็ต้องลับขอบฟ้าไป โลกที่เคยสว่างไสวในที่สุดก็ต้องมืดสนิท นี้คือความจริงของชีวิต ที่ไม่มีใครหนีพ้น อะไรก็ตามที่เราหนีไม่พ้น เราควรต้อนรับด้วยใจสงบ ความตายก็เช่นกัน ท่านที่เอาแต่คิดหาทางหลีกหนี หรือผลักไสความตายออกไปให้ไกลที่สุด จะไม่ดีกว่าหรือ หากเราจะเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมรับความตายอยู่เสมอ ขณะเดียวกันก็ใช้สัจธรรมดังกล่าวให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตมากที่สุด โดยเฉพาะประโยชน์ในทางจิตใจ เพราะประโยชน์ดังกล่าวไม่เพียงช่วยให้เกิดความผาสุกขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น หากยังช่วยให้เราสามารถละจากโลกนี้ไปได้อย่างสงบ ทั้งๆที่การเตรียมใจ รับความตายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของชีวิต แต่น่าแปลก ที่เราให้ความสนใจกับเรื่องนี้น้อยมาก ในขณะที่พร้อมจะให้เวลากับเรื่องที่ไม่สลักสำคัญ เรามีการฝึกฝนอบรมในแทบทุกเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่การชงกาแฟ แต่การฝึกฝนเพื่อพร้อมเผชิญความตาย กลับมีน้อยมาก เรามีชีวิตอยู่ราวกับคนลืมตาย ศิลปะอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิต ได้แก่ศิลปะพร้อมรับความตาย คนแต่ก่อนเรียนรู้ศิลปะดังกล่าวจากวิถีชีวิต แต่คนสมัยใหม่ กลับไม่ค่อยได้รับโอกาสเรียนรู้ศิลปะดังกล่าวเลย ไม่ว่าจากชีวิตประจำวัน หรือว่าจากสถาบันการศึกษา อย่างไรก็ตาม ภูมิปัญญาในเรื่องนี้ก็ยังมีอยู่มาก และไม่ยากที่เราจะเรียนรู้เพื่ออยู่ดีและตายดี ก่อนอาทิตย์อัสดง เป็นหนังสือที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการต้อนรับความตายด้วยใจสงบ โดยอาศัยภูมิปัญญาทางพุทธศาสนาเป็นพื้นฐาน โดยมีประสบการณ์และข้อคิดของผู้รู้ทางด้านนี้มาเป็นส่วนเสริม หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นสำหรับผู้อ่านทั่วไป ที่อาจไม่มีความรู้ทางด้านพุทธศาสนามาเลย โดยเน้นประโยชน์ในเชิงปฏิบัติการมากกว่าการรู้ในเชิงทฤษฎีเท่านั้น ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ว่า นอกจากผู้อ่านจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาโดยตรงแล้ว ยังสามารถนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยในระยะสุดท้าย หนังสือเล่มนี้แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกเป็นเรื่องราวในสมัยพุทธกาล หรือจากพระไตรปิฎก ซึ่งให้ข้อคิดเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตอย่างรู้เท่าทัน และอยู่เหนือความตาย ส่วนที่สองเน้นเรื่องแนวทางปฏิบัติ และวิธีการเตรียมใจพร้อมรับความตายทั้งในยามปกติ และในยามวิกฤต โดยอาศัยประสบการณ์ของบุคคลร่วมสมัยเป็นสำคัญ ส่วนแรกเป็นงานเขียนของอาทิตย์ยามเช้า ส่วนหลังเป็นงานเขียนของข้าพเจ้า ซึ่งมีสิบตอนเท่ากัน และสลับกันตลอดเล่ม ท่านผู้อ่านจะอ่านส่วนไหนก่อนก็ได้ อันที่จริงแล้วยังมีอีกส่วนที่มองข้ามไปไม่ได้ ได้แก่ภาพประกอบ แต่ละบท ซึ่งนำเรื่องราวจากพระไตรปิฎกมาแสดงได้อย่างมีชีวิตชีวา ราวกับจำลองเหตุการณ์มาอยู่ในเบื้องหน้าเรา ซึ่งไม่เพียงก่อให้เกิดแรงสะเทือนในอารมณ์เท่านั้น หากยังสามารถให้แรงบันดาลใจในทางธรรมได้ด้วย ภาพเหล่านี้มีค่าในตนเองเกินกว่าที่จะเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบ ของแต่ละบทเท่านั้น จึงกล่าวได้ว่าคุณสมภพบุตรราช ซึ่งเป็นผู้เขียนภาพเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญของหนังสือเล่มนี้ด้วย ควรกล่าวได้ว่าก่อนอาทิตย์อัสดง เป็นหนึ่งในสองของหนังสือชุดว่าด้วยอยู่เป็น และตายเป็น ยังจะมีอีกเล่มหนึ่งที่จะออกมาควบคู่กัน เพื่อเสริมซึ่งกันและกัน เพราะคนเรานั้นอยู่อย่างไรก็ตายอย่างนั้น และถ้าอยากจะตายอย่างไร ก็ต้องเริ่มฝึกตนให้อยู่อย่างนั้นด้วยเช่นกัน หนังสือชุดนี้เกิดขึ้นได้ เพราะการริเริ่มของคุณอโนไทย เจียงสถาวงศ์ และคุณกนิษฐวิริยา ต่อสุวรรณ แห่งสำนักพิมพ์พรีมา ซึ่งเห็นคุณค่าของพระธรรม และพยายามผลิตหนังสือชุดนี้อย่างมีคุณภาพ โดยถือเอาประโยชน์ทางธรรมเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาในกุศลเจตนาดังกล่าว และขอให้แสงสว่างทางปัญญาบังเกิดขึ้น แก่ทุกท่านเพื่อนำพาชีวิตและจิตใจ ไปสู่ความสุขและสงบเย็น จวบจนถึงยามอาทิตย์อัสดง พระไพศาลวิสาโล ต่อไปเป็นคำปรารภของผู้เขียน สมัยที่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆทุกครั้งที่โรงเรียนเปิดเทอม ดิฉันจะถูกส่งมาอยู่กับกงและยายที่ต่างจังหวัด หมู่บ้านที่กงและยายอยู่นั้นไม่มีถนนให้รถแล่น มีแต่เรือกสวนและแม่น้ำลำคลองใช้เป็นทางสัญจร ไม่มีบ้านหลังไหนแม้แต่หลังคาเดียวในละแวกนั้นที่นับถือศาสนาพุทธ ทุกวันอาทิตย์ดิฉันจะนั่งอยู่ที่สะพานไม้หน้าเรือนหลังเล็กๆ เฝ้ามองดูผู้คนแต่งตัวด้วยชุดที่ดีที่สุด ต่างพายเรือเป็นทิวแถวเพื่อไปโบสถ์ ชีวิตเช่นนี้น่าจะเป็นสุขจนกระทั่งความ พราก จากได้เริ่มขึ้น เจ็ดขวบกว่า คุณพ่อซึ่งเป็นทหาร ต้องจากบ้านจากแดนเกิด จากลูกและภรรยาไปรบในสงครามเวียดนาม แปดขวบ ได้รับข่าวการเสียชีวิตของนายทหารที่ไปร่วมรบ แต่ไม่มีข่าวจากพ่อเลยในปีนั้น ทหารบางคนที่เป็นเพื่อนบ้านเดินทางกลับจากสงคราม แต่เขาไม่มีแขนและขาแล้ว แปดขวบครึ่ง เพื่อนผู้ชายตัวเล็กๆที่วิ่งเล่นมาด้วยกัน เก็บระเบิดน้อยหนาในสนามซ้อมรบของค่ายทหารได้ เขาทุบดูด้วยความอยากรู้ และเสียชีวิตในทันที นับแต่นั้นดิฉันต้องเข้าไปเป็นเด็กประจำในรั้วคอนแวนต์ แต่ความตายก็ยังขยับเข้ามาใกล้ตัวขึ้นเรื่อยๆ โดยเริ่มจากกงผู้เป็นที่รัก คุณยายใหญ่ที่แสนดี คุณยายโนรี น้าชายน้าสาว และลุงศิลป์เพื่อนสนิทของพ่อ เพื่อนของตัวเองที่เรียนอยู่ในคอนแวนต์ ซิสเตอร์คุณแม่อธิการ ครูที่ทำการสอน ทุกคนล้วนตายจากดิฉัน ด้วยวัยและสภาพที่ต่างกัน ที่สนิทแนบแน่นที่สุดหลังจากนั้น คือลูกน้อยอายุสามเดือน ซึ่งจากไปตั้งแต่ยังไม่มีโอกาสได้ลืมตามาดูโลก ในขณะที่เขียนหนังสืออยู่นี้ ความตายและความพรากจาก ก็ยังไม่หยุดทำหน้าที่ของมัน เพราะแม้แต่คนบางคน เราก็จำเป็นต้องตายจาก ทั้งทั้งที่ต่างก็ยังมีลมหายใจ หากดิฉันต้องร้องไห้ ให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น น้ำตาคงมากดังสายน้ำ โชคดีที่ได้พบพระพุทธศาสนา โชคดีที่รับฟังคำสอนของพระพุทธองค์ และโชคดีที่สุดคือการได้เรียนรู้วิธีที่จะเฝ้ามองกระบวนการทำงานของใจตัวเองด้วยสติ จึงทำให้รู้ว่าเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย อยู่ภายในใจของเรานี่เอง มนุษย์ทุกข์ เพราะไม่รู้ตามจริงอย่างที่พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมดับสลายไปเป็นธรรมดา ขอทุกท่านได้บังเกิดปัญญา มองเห็นทุกสิ่งตามเป็นจริงเถิด ด้วยรัก อโนไทย เจียนสถาวงศ์ ยาชุบชีวิตของกีสาโคตมี มีตระกูลเก่าแก่ตระกูลหนึ่งในเมืองสาวัตถี เคยร่ำรวยรุ่งเรืองในอดีต แต่บัดนี้กลับยากจนเข็ญใจ โคตมีเป็นหญิงสาวที่เกิดในตระกูลนี้ เพราะมีร่างกายแบบบางมาก ใครๆก็เลยเรียกเธอว่า กีสาโคตมี อันหมายถึงนางโคตมีผู้ผอมบาง จะเป็นด้วยบุพเพแต่ปางก่อนหรืออะไรก็ตามแต่ สิ่งนั้นได้ทำให้กีสาโคตมีเข้าไปมีชีวิตอยู่ในบ้านเศรษฐีคฤหบดีท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวเมืองสาวัตถีเหมือนกัน เธอไปอยู่ในฐานะลูกสะใภ้ เศรษฐีเจ้าของบ้าน ผู้เป็นบิดาของสามีนั้น โปรดปรานรักใคร่เธอมากถึงกับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลทรัพย์สมบัติต่างๆ ทั้งหมด เพราะมีความเชื่ออย่างสุจริตใจว่า สะใภ้คนนี้เป็นสิ่งนำโชคสำหรับตระกูล ถ้าให้หยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองหมด เพราะสถานภาพพิเศษอย่างนี้นี่เอง จึงทำให้ทุกคนในบ้านที่มีท่าเฉยเมย หยามหยัน บางครั้ง จะพูดจากระทบกระเทียบเปรียบเปรยให้ได้ยิน คางคก อยากจะขึ้นวอ แม่แมลงปออยากจะตุ้งติ้ง ว่าแล้วก็ป้องปากกระซิบกระซาบหัวร่อต่อกระซิกกัน แม้จะมาจากสกุลที่ยากจนต่ำต้อยกว่า แต่ธาตุของความดีมีสะสมอยู่ในตัวนั้นสูงนัก ทำให้กีสาโคตมีผู้อดทนอดกลั้นต่อการดูหมิ่นดูแคลน เพื่อถนอมน้ำใจของผู้มีพระคุณ คือสามีผู้เป็นที่รัก และบิดาที่น่าเคารพของเธอ ต่อมากีสาโคตมีได้ตั้งครรภ์ขึ้น เมื่อครบกำหนดก็คลอดบุตรออกมาเป็นชาย นับแต่ลูกคนนี้เกิด บรรยากาศภายในบ้านเปลี่ยนแปลงไปหมด เด็กน้อยเหมือนแสงตะวันอันอบอุ่นที่สาดฉายเข้ามาในที่มืดมัว เขากลายเป็นศูนย์รวมของความรัก และความสุข ทุกคนในบ้านต่างเฝ้าดูการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงของเขา เสียงหัวเราะของทารกน้อยบริสุทธิ์แจ่มใสราวกับระฆังแก้ว กลบเสียงหัวเราะยามยันที่เคยมีมาจนสิ้น กีสาโคตมีเองก็ได้รับการยกย่องปรนนิบัติจากทุกคนอย่างจริงใจ ลูกน้อยเป็นสิ่งประเสริฐที่สวรรค์ประทานให้จริงๆ ความสุขเป็นเช่นนี้เอง